สวัสดีค่ะทุกคน คอมบังวา วันนี้แคทจะมาเฉลย Word Matching นะคะ ที่ขอให้ทุกคนมาร่วมเล่นสนุกกัน ทายคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นกับความหมายในภาษาไทยนะคะ ที่แคทเคยโพสต์ไปก่อนหน้านี้นะคะ มีคนตอบถูกเป็นบางคำนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะบอกว่ายากจังเลยวันนี้ก็เลยจะมาเฉลยจะมีทั้งหมด
กันนะคะ คำศัพท์
5 คำนะคะทุกคน เรามาดูคำแรกกันก่อนนะคะ คำแรกก็คือเฮียวนะคะ ซึ่งคำนี้จะแปลว่าก้อนน้ำแข็งค่ะทุกคน ก็คือด้วยความที่ฝนเขาเรียกอะไร หิมะตกนะคะ แต่อากาศที่มันหนาวๆมากๆ แล้วก็บางจังหวัดมันมีความชื้นมากในประเทศญี่ปุ่นนะคะ หิมะมันจะไม่ได้ออกมาเป็นปุยหิมะปกติ มันก็จะไม่ค่อยแห้ง มันจะกลายมาเป็นก้อนน้ำแข็งค่ะทุกคน ซึ่งมันจะไม่ใช่ลูกเห็บนะ มันจะคล้ายๆกัน แต่จะมีความแห้งกว่า และตกมาพร้อมกับหิมะค่ะ ซึ่งมันก็เลยมีคำเรียกเฉพาะของมันนะคะ ก็คือเรียกว่าเฮลนะคะ ต่อมาค่ะ คำที่สอง คำว่าอาราเระ ทายกันฟังเสียงแบบว่าเหมือนอาราเร่จังไหมทุกคน ตอนแรกก็คือฟังแล้วก็แบบขำ นึกว่าแบบพูดถึงอาราเร่จังหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่ามันไม่ใช่นะคะ มันชื่อว่าอาราเระ ซึ่งแปลว่าลูกเห็บค่ะทุกคน ลูกเห็บที่ตกลงมาค่ะ เขาจะเรียกว่าอาราเระค่ะ ต่อมาค่ะ คำที่สาม คำว่ายูกิ ยูกิ คำนี้มีหลายคนตอบถูกนะคะ ซึ่งก็แปลว่าหิมะค่ะทุกคน ต่อมาค่ะ คำที่สี่ มิโซเระ มิโซเระ คำนี้ทายกันหน่อยซิแปลว่าอะไรเอ่ย หิมะก็ไปแล้ว ลูกเห็บไปแล้ว ก้อนน้ำแข็งไปแล้ว มันก็จะเหลือแค่ไม่กี่คำ สรุปคือคำนี้นะคะ แปลว่าลูกเห็บอะค่ะ ที่มีความชื้น ยังไม่ถึงขั้นแบบเป็นก้อนลูกเห็บแบบที่แห้งๆอะ อันเนี้ยฟังครั้งแรกคืองง แคทฟังครั้งแรกคืองง บอกว่าอ้าวแล้วมันต่างกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย คุยกับคุณสามีนะคะ เขาก็อธิบายว่ามันจะมีความชื้นมากๆ ยังไม่ได้เป็นก้อนแบบที่แข็งๆเหมือนกับลูกเห็บปกติ เวลามันตกลงมาค่ะ มันจะไม่ได้แข็ง มันจะออกมาแบบชื้นๆ มีน้ำผสมอยู่ แล้วก็ละลายเร็วมาก อันเนี้ยเขาจะเรียกว่ามิโซเระ แต่มันก็จะแบบตกลงมาแล้วก็จะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ฝนนะทุกคน ต่อไปค่ะ คำที่ 5 ค่ะ คำนี้ อาเมะ ซึ่งก็มีคนตอบถูกเหมือนกันนะคะ อาเมะ อาเมะแปลว่าฝนค่ะทุกคน เรามาเรียงลำดับ เขาเรียกว่าอะไรอะ เลเวลของน้ำกันดีกว่า <laughs> เรียงกันเลยแล้วกันเนาะ เริ่มแรกเลยก็คือฝนค่ะ อาเมะ อาเมะก่อนนะ อาเมะคือฝน ต่อมาเมื่อฝนตกลงมาเจอความชื้น แล้วก็อากาศเย็นๆ มันจะกลายเป็นมิโซเระ เป็นมิโซเระก่อน พอมิโซเระเกิดอากาศเย็นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ จากฝนก็จะกลายเป็นอาราเระ ก็คือลูกเห็บค่ะ ฝน มิโซเระ แล้วก็กลายเป็นลูกเห็บ 3 แล้วนะทุกคน 3 ละ พอหลังจากอาราเระปุ๊บ เกิดการแห้งของอากาศ แห้งก็จะกลายเป็นยูกิ ก็คือหิมะนะคะ พอแห้งปุ๊บ มีความชื้นมากๆ พร้อมกับอากาศแห้งๆ และอากาศที่แบบเย็นนะคะ จากที่เป็นหิมะปุยๆ มันก็จะควบแน่นกลายเป็นก้อนน้ำแข็ง ก็จะเรียกว่าเฮวนะคะ ซึ่งมันก็มีทั้งหมด 5 อย่างค่ะทุกคน ว้า เป็นไงกันบ้างคะ ชอบคลิปวิดีโอแนวนี้ไหมคะ ถ้าทุกคนชอบนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ให้แคทด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย จ้ามาตะ